พร้อมไหมคะ
ขอ
วันนี้เราจะมารีวิวอะไรคะ
ที่ที่แกะหน้า
ที่แต่งหน้าเหรอ พร้อมไหมดีใจไหม
ดีใจ
อ่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย อันนี้ของใครคะ
ทางจ๋า
ของจ๋าเราวิมีหลายอย่างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดีใจเปล่าดีใจเปล่าไหนบอกเพื่อนๆก่อนสิดีใจไหมคะ
ดีใจ
ดีใจ ขอบคุณก่อน ขอบคุณนะกุ้งก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก้มหัวช้าๆ สวยๆ ค่ะ ส่งจูบให้ด้วยค่ะ โอเคอ่ะเรามาดูกัน เอ้ยว้าวเปล่าว้าวก่อน
ว้าว
ไหน อันนี้ว้าวเปล่า นี่นี่ว้าวไหม
ว้าว
ว้าวเยอะๆดิแบบว้าว
ว้าว
อ่าเดี๋ยวนะ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ดีใจเปล่า เฮ้ย มีเสียงด้วย โอ้โห นี่มีหลายอย่างเลยนะคะเนี่ย
แกะแกะ
นี่อันนี้อะไร นี่
ป้าเปล่าค่ะ
โอ้ นี่ไง เครื่องแต่งหน้าไง ว้าวไหม
ว้า
ว้าวเปล่า
วว้าว
ไหนว้าวทำไง ว้าวทำไง
ว้าว
โอ้โห มา เดี๋ยวเรามาแกะการแกะอันไหนดีคะ
แกะอันนี้ก่อนนะคะ
อ่ะ อ่ะได้เลยค่ะ
แต่เราแกะอันนี้อยู่ก่อนก่อนสิแล้วเป็นไงบ้าง
อุ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรคะ
ที่ อันนี้
ที่แต่งหน้าเปล่า
ที่เด็ดน่ะ
ใช่เปล่าเอาอันนั้นปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวอันนั้นเลอะเดี๋ยวอันนั้นเลอะไหนมาดูซิว่า อันนี้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งในนี้มีอะไรนะเอาไหนหยิบดูซิ หยิบดูซิในนี้มีอะไร มีอะไรอ่ะ อะไรคะ รู้จักเปล่า
จะ
มันคืออะไรนะ
มันกินอะไรนะ
มันคืออะไรนะ ว้าวไหม
ข้างในอ่ะ
ข้างในเอาหยิบออกมาสิคะ อ่ะเอาอันนี้เอา mermaid มาให้แม่ก่อน อันนี้ก่อน อันนี้อันนี้เก็บก่อน เดี๋ยวเราเล่น puzzle กันก่อนนะคะ อ่าหยิบออกมาเลย เฮ้ยมีกี่อันน่ะข้างในอ่ะ ฮะเฮ้ย หยิบได้เปล่าเฮ้ย อะไรอ่ะนั่นเป็นวิธีการเล่นนะนะ เอาหยิบออกมาหยิบออกมา
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าไง
ก็คือ
อะไรนะคะ
จ่า
โอ้ต้องเขียนตาไม่ใช่ อันนี้เป็น puzzle ลูก อ่ะ หยิบออกมาค่ะ เนี่ย ล้วงล้วงออกมาซิข้างในมีอะไร อุ้ยอุ้ยเอามือล้วงเข้าไปเลยค่ะ โอ้ วิอะไรนะ อุ้ยอะไรอะ
ต ที่เป็นกับจอ
เหรอ นี่ อันนี้เป็นพุดเดิ้ล
แกะอันนี้ก่อน
ไหนแกะอันไหนแกะอันไหน
แกะอันนี้ก่อน
อ่ะแล้วอันนี้ยังไม่เล่นเหรอคะ อ่ะถ้างั้นอันนี้เก็บก่อนนะไหนเรามาดูซิว่ากระเป๋าวันนี้มีอะไร นี่เลย ชุดเครื่องสำอางของเด็กนะคะอาจจะดึงกล่องให้แม่หน่อยลูกดึงกล่องให้แม่หน่อยดึงกล่องออกไป อ่าเอาเดี๋ยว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  วิ วิอะไรอ่ะ มาเดี๋ยวแม่รูดซิปให้แม่รูดซิปให้อาจจะจับไว้ นี่ วันนี้แม่อยู่คนเดียว ก็จะมีมือเดียว <laughs> นี่เลยอ่ะเดี๋ยวสิคะ อ่ะเปิดเลย เปิดเลยไม่ใช่นี่เปิดฝาแล้วเปิดฝาแล้วเปิดฝาแล้วเปิดฝาขึ้นเปิดฝาขึ้น แท้เลย
อะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ รู้จักเปล่า
จอ
คืออะไร
ที่ทาปาก
โอ้ยว้าวเปล่า
ว้าว
ว้าวไหนมาดูสิ มาแม่แกะให้เลยนะ เอ๊ะ
แต่ว่าเห็นแต่แย่
อืม นี่เลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกล่องกันนะคะเด็กๆนี่ชุดเมคอัพนะคะสำหรับเด็กสามขวบขึ้นไปแต่ว่าเจ้าขาเพิ่งสองขวบสี่เดือนเล่นได้ไหมสองขวบสี่เดือนเนี่ย
ยังจะ
เหรอ อ้าวนี่เลย ดูซิว่ามีอะไรบ้าง โอ
มีอันนี้ด้วย
้ มีอันนี้ด้วย
แกะอันนี้ให้หน่อย
อ่าอ่าเดี๋ยวแม่แกะให้นะคะนี่เลยอู้มีเยอะเลยอันนี้อะไรนะเนี่ย
ดาวดาวดาว
ดาว ดาวดาวดาวอุ้ยเจออันนี้อะไรนี่แท้เด หวี นี่มีหวีด้วยโอ้ย <laughs> สวยไหม
หมาแกะอัน
ชอบไหมคะชอบไหมคะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกแป๊บนึงค่ะ
แกะ
อ่าไหนไหนทาปากให้เพื่อนๆดูซิทำยังไงคะ ทาปากทำยังไงนะ เดี๋ยว ไหนอันไหนลิปสติกคะไหนลิปสติก อ่าไหนทาปากแบบแม่สิ อ่าค่อยๆดึงอ่าไหนทายังไงทายังไง ทายังไงคะ ทาปากลูกปากเออ เอาเม้มด้วยเม้มยังอือหือโอ้โหสวยมากเลยนะคะเนี่ย
แล้วก็ปิดผา
อ่าต้องปิดฝาปิดดีๆระวังโดนมันอ่าเก่งมากเลยค่ะ นี่มีครบชุดเลยนะคะของเด็กน้อยนะคะ มีแป้งด้วย นี่เจ้าขาชอบปะแป้งชอบทาปากแล้ว มีลิปสติก นี่เลย มีลิปสติกด้วย มีแป้งเหมือนของแม่เลยใช่ไหมคะ
เป็นอันนี้ให้
โอ้โห ไหน โอ้โห ต้องส่องกระจกด้วยเหรอคะ ไหนไหนหันมาดูหน่อยสิ อ่ะปะแป้งเร็ว ปะแป้งสวยเลย อ่ะ โอ้โห โอ้โห เอาทาหน้าผากด้วย หน้าผาก แก้ม แก้มด้วยค่ะ แก้มด้วย อือหือ เอาทาเลย โอ้โห โอ้โห สวยไหม ดูกระจกด้วย ดูกระจกด้วย อือหือ อ่า ทาแป้งเสร็จแล้วปิดฝาเลย อ่า ทาปากด้วยค่ะ ทาปากด้วยค่ะ โอ้โห อ่ะ อ่ะ อือหือ อือหือ อ่ะ เม้มด้วย เม้มด้วย เม้ม อือหือ
แต่แล้วต่อก่อน
อ่ะ อ่ะ โอ้โห ดูกระจกเหรอคะ สวยยังไหนปากแดงยังดูสิ ให้แม่ดูสิปากแดงยัง ปากแดงยัง อันไหนปัดแก้ม ปัดแก้ม โอ้โห โอ้โห ละเลงทั่วหน้าแล้วค่ะ โอ้โห โอ้โห เอาแต้มด้วย
น้ำหอมน้ำหอมด้วย
เอา อะไรนะคะ
น้ำหอมด้วย
หอมด้วยเหรอ หอมไหม อ่า เอาเอาจิ้มลงไปตรงนี้
Wow.
จิ้มลงไปตรงนี้ อ่า เอาทาแก้มเลย ทาแก้ม ทาแก้ม แก้มน้องนางนั่นแดงกว่าใคร โอ้โห สวยยัง สวยยัง
เฮ้
โอ้ เป็นเลือดฝาดอมชมพูยังคะ สวยวิ้งวับเลยใช่ไหม
แม่
อ่า เอาทาหน้าเลย
ตุ้ม
อ่า โอ้โห
แม่
อยากทาเล็บไหม ทาเล็บไหมคะ
ไทย
เอาไหม มาเดี๋ยวแม่ทาให้ <laughs> ไหนดูเล็บดิ ดูเล็บดิ แม่ดูเล็บหน่อย ดูเล็บหน่อย โอ้ย สวยไหมเนี่ย อือชอบไหมคะ
ชอบ
สวยไหมคะ
อีกข้างนี้
อ่า อันนี้ทาแล้วไงคะ ทาสองข้างแล้วไงคะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวมือเลอะ เดี๋ยวมือเลอะ จับดีๆ จับดีๆ โอ้โห สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ
คือคือเอามาเล็บก่อน
ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องรอให้เล็บแห้งก่อนนะคะ
เดี๋ยว
โอ้โห ดูที่เนี่ย คากิน้อย โอ้โห
ขอหน่อยเอง
อะ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ สวยไหมคะ สวยไหม
ถ้าตรงนี้
อ่า บ๊ายบายก่อนค่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย มองกล้องด้วย มองกล้องด้วย บ๊ายบาย ฝากติดตามเจ้าขาด้วยนะคะ ใช่ไหมอ่ะ ทุจ้า ทุจ้าสวยก้มหัวช้าๆค่ะ บ๊ายบาย ส่งจุ๊บด้วยค่ะ บาย